เปากิ่งกาญจน์น้ำตาคลอยกมือไหว้ขอโทษเจนนี่ออกสื่อครั้งแรก ลั่นจริงใจเปล่าหิวแสง ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาสำหรับนักร้องสาวเปากิ่งกาญจน์ส่องสว่าง หลังมาเปิดใจเคลียร์ทุกประเด็นร้อนและก็ยกมือไหว้ขอโทษอดีตคู่เกาเหลา อย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต เจ้าของค่ายเพลงลูกทุ่งชื่อดังได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องข้อพิพาทเรื่องการทำเพลงมาก่อนทำเอาหลายคนถึงกับตกใจไม่คิดว่าสาวเปาจะกล่าวขอโทษคู่กรณี สาวเปาเผยว่า อยากจะกราบขอบคุณทุกคนที่เปิดโอกาสให้เด็กคนหนึ่งได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณครอบครัว และหนูขอพูดในรายการตรงนี้เลยว่า หนูขอโทษพี่เจนนี่ด้วยนะคะ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่แบบเราไม่เข้าใจกัน ถ้าหนูทำอะไรที่ไม่โอเคหรือว่าไม่น่ารัก หนูต้องขอโทษผ่านในรายการนี้เลยนะคะ แต่กระแสการเอ่ยปากและยกมือไหว้ขอโทษของสาวเปาทำให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาค่ะ ว่าเปาหิวแสง ล่าสุดเปากิ่งกาญจน์ได้เคลื่อนไหวหลังจากออกรายการ และโพสต์คลิปวิดีโอของรายการ Secret Box ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของตนเอง พร้อมข้อความว่า หลายๆ คนจะมองว่าหนูหิวแสง เรื่องมันนานมาแล้ว ใช่ค่ะ เรื่องมันนานมาแล้ว แต่ตั้งแต่เกิดเรื่อง หนูยังไม่เคยได้ขอโทษ และขอบคุณพี่เขาแบบจริงจังสักครั้ง หนูโตขึ้นจากเรื่องที่ผ่านมา และหนูก็คิดดีแล้วว่า การที่ขอโทษมันคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะถ้าไม่มีค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ก็คงไม่มีชื่อเปากิ่งกาญจน์ในวันนี้ หนูต้องขอบคุณแฟนคลับที่ยังเข้าใจและยัง support หนู หนูขอบคุณแฟนคลับพี่เจนนี่ทุกคนที่ให้โอกาสหนู และเข้าใจหนู วันนี้ใครจะมองว่าหนูหิวแสง หนูไม่ห้ามความคิดใคร แต่สิ่งที่หนูทำ หนูทำด้วยความจริงใจ แฮชแท็กขอโทษจากใจจริงค่ะ